ข้อสอบวิชา อาวุธศึกษา หนึ่ง ปืนเล็กกล เอ็ม สองสี่เก้า มินิมิ การถอดประกอบขั้นที่สอง ชุดชิ้นส่วนที่สาม จะต้องถอด คืออะไร ตอบ ชุดกรวยจัดแก๊ส สอง ปืนเล็กกล เอ็ม สองสี่เก้า เมื่อเราบิดคันปลอกกรวยจัดแก๊สมาทางขวาสุดจะเป็นการยิงลักษณะใด ตอบ การยิงเร็วสูงสุด สาม ปืนเล็กกล เอ็ม สองสี่เก้า มินิมิ การปรับทางระยะที่ศูนย์หลัง วงเล็บศูนย์รู ระยะหนึ่งร้อยเมตรหมุนหนึ่งคลิกหรือ ครึ่งรอบจะเปลี่ยนรอยกระสุน จะเปลี่ยนรอยกระสุนถูกไปเท่าไหร่ ตอบ ห้าเซนติเมตร สี่ การแก้ไขเหตุติดขัดทันทีทันใดข้อใดกล่าวถูกต้อง ตอบ ดึง ดู ดัน เหนี่ยว ห้า ปืนเล็กกลเนเกฟ หลักการใหญ่ๆในการทำงานของปืนเล็กกลเนเกฟ มีดังต่อไปนี้ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ป้อนกระสุนด้วยสายกระสุน ทำการยิงด้วยท่าลูกเลื่อนเปิด ป้อนกระสุนด้วยซองกระสุน ตอบ ทำงานด้วยส่วน เคลื่อนที่ หก ระยะยิงหวังผลของปืนเล็กกลเนเกฟ ข้อใดถูก ตอบ หนึ่งพัน เมตร เจ็ด ในการปรับศูนย์ ของปืนเล็กกลเนเกฟ ในระยะ ยี่สิบห้า เมตร ในทางทิศและทางระยะที่ศูนย์หน้ามีค่าเท่ากัน อยากทราบว่าหมุนสองคลิก จะเปลี่ยนตำบลกระสุนถูกเท่าไหร่ ตอบ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร แปด ในการยิงปรับศูนย์รบปืนเล็กกลเนเกฟระยะ ยี่สิบห้า เมตร กลุ่มกระสุนจะต้องอยู่บริเวณใด ตอบ สูงจากตำบลเล็ง ศูนย์จุดห้า สูงจากตำบลเล็ง ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร เก้า ปืนกล สามแปด ที่กรวยจัดแก๊สสามารถปรับจังหวะการยิงได้แต่ตามปกติในขั้นแรกจะต้องปรับปลอกเกลียว กรวยจัดแก๊สอยู่ที่ตำแหน่งหมายเลขใด ตอบ หมายเลขหนึ่ง สิบ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องในเรื่องหลักการทำงาน ทำงานด้วยแก๊สระบายความร้อนด้วยอากาศ ป้อนกระสุนด้วยสายกระสุน ทำการยิงด้วยท่าลูกเลื่อนเปิด ตอบ ทำการยิงด้วยท่าลูกเลื่อนปิด สิบเอ็ด อัตรากระสุนมูลฐานของปืนเล็กกลสามแปด อัตรากระสุนมูลฐานของปืนกลสามแปดในหนึ่งกระบอกจะมีกระสุนจำนวนกี่นัด ตอบ สามพันหนึ่งร้อย นัด สิบสอง ระยะยิงหวังผลของปืนกลสามแปด มีระยะยิงเท่าไหร่ ตอบ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร สิบสาม ความมุ่งหมายหลักในการใช้ปืนกลเก้าสามคือ ตอบ ใช้ยิงต่อสู้อากาศยาน สิบสี่ ปืนกลเก้าสามมีระยะยิงไกลสุดเท่าไหร่ ตอบ เจ็ดพันสี่ร้อย หลา สิบห้า การปรับระยะหน้าลูกเลื่อนปืนกลเก้าสาม สามารถกระทำได้กี่วิธีอะไรบ้าง ตอบ สองวิธี คือไม่ใช้เครื่องมือและใช้เครื่องมือ จี โอ เอ็น โอ จี โอ สิบหก คออัตโนมัติ สี่สิบ มิลลิเมตร ระยะยิงหวังผลเท่าใด ตอบ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร สิบเจ็ด ชิ้นส่วนประกอบหลักของคออัตโนมัติ สี่สิบ มิลลิเมตร มีกี่ชุดชิ้นส่วน ตอบ ห้า ชุดชิ้นส่วน สิบแปด คออัตโนมัติ สี่สิบ มิลลิเมตร ระยะยิงที่ปลอดภัยในการยิงกระสุนระเบิดแรงสูง และกระสุนระเบิดแรงสูงสองความมุ่งหมายในการฝึกกี่เมตร ตอบไม่น้อยกว่า หกสิบ เมตร อาวุธต่างประเทศ สิบเก้า อุดมการณ์ในการสร้างอาวุธของกลุ่มประเทศสังคมนิยมคือข้อใด ตอบ สร้างอย่างง่าย รักษาง่าย ใช้ง่าย คงทน ยี่สิบ ซองกระสุนอาวุธของฝ่ายตรงข้ามมีกี่แบบ ตอบ สี่แบบ ยี่สิบเอ็ด ปืนเล็ก ปลยจุดที่จีนสร้างเลียนแบบปลยเซกาเซ่ของรัสเซีย คือปลยแบบหกแปด มีการบรรจุได้อย่างละกี่นัด ตอบ สิบห้า และ ยี่สิบ นัด ยี่สิบสอง ลักษณะข้อแตกต่างประการหนึ่งของปืน ของปปมจุด พี พี เอส กับปปมจุด พี พี เอส เอช คือข้อใด ตอบพานท้ายต่างกัน ยี่สิบสาม เครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี สอง ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร มีส่วนประกอบสำคัญอยู่สี่ส่วน คือ ตอบลำกล้อง เครื่องลั่นไก เครื่องเล็ง เข็มแทงชนวน ยี่สิบสี่ เครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี สอง ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ที่ศูนย์หลังจะมีช่องเล็งอยู่สามช่องเล็ง อยากทราบว่าช่องเล็งที่สองใช้เล็งยิงระยะเท่าไหร่ หนึ่งร้อย ตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ยี่สิบห้า เครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี สอง เมื่อทำการยิงจะมีเปลวเพลิงพุ่งออกทางซ้าย จะมีเปลวเพลิงพุ่งออกทางซ้ายเครื่องยิงเป็นพื้นที่อันตรายดังนี้ ตอบ สิบถึงสิบห้า เมตร ยี่สิบหก อยากทราบว่า มาตรระยะยิงที่ศูนย์หลังของเครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี สอง สามารถตั้งระยะยิงได้อย่างไร คอ ตอบ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ยี่สิบเจ็ด เครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี เจ็ด มีระยะยิงหวังผลเท่าไหร่ ตอบ ห้าร้อย เมตรลงมา ยี่สิบแปด เครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี เจ็ด ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร อยากทราบว่าส่วนใดของลูกจรวดที่สามารถทำลายเป้าหมายได้ ตอบส่วนหัวรบ ยี่สิบเก้า เครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี เจ็ด ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับคุณลักษณะทั่วไป ใช้ในการทำลายต่อสู้รถถัง ทำลายยานยนต์ชนิดต่างๆได้ มีขาซ้ายประกอบกับการยิง ตอบการบรรจุลูกจรวดทางซ้าย การบรรจุลูกจรวดทางท้ายลำกล้อง สามสิบ พื้นที่อันตรายท้ายเครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี เจ็ด ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ตอบ เป็นรูปกรวยระยะไกล สามสิบ เมตร ปรสขนาด แปดสิบสี่ มิลลิเมตร คากัสตาฟ เอ็ม สาม ปืนไร้แรงสะท้อนขนาด แปดสิบสี่ มิลลิเมตร แบบ เอ็ม สาม แบ่งเป็นอาวุธต่อสู้รถถังประเภทใด ตอบขนาดเบา สามสิบสอง ปืนไร้แรงสะท้อนขนาด แปดสิบสี่ มิลลิเมตร แบบ เอ็ม สาม มีระยะหวังผลเท่าไหร่ เมื่อใช้กล้องเล็งและกระสุน เอช อี เอ ที ห้าห้าหนึ่ง ตอบเป้าหมายอยู่กับที่ เจ็ดร้อย เมตร เป้าหมายเคลื่อนที่ สี่ร้อย เมตร สามสิบสาม ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ตอบ ผลิตโดยบริษัท โบฟอส ประเทศสหรัฐอเมริกา สามสิบสี่ พื้นที่อันตรายท้ายเครื่องยิงของปรสแปดสิบสี่มิลลิเมตร เอ็ม สาม มีระยะเท่าไหร่ ตอบ หกสิบห้า เมตร สามสิบห้า อัตราการจัดของปรสหนึ่งร้อยหกมิลลิเมตร เอ็ม สี่สิบ เอ สอง จัดอยู่ที่ใด ตอบกองพันทหารราบและกรมทหารราบ สามสิบหก ปรสหนึ่งร้อยหกมิลลิเมตร เอ็ม สี่สิบ เอ สอง สามารถตั้งยิงได้บนพื้นดินและรถ และบนรถรยวหนึ่งทับสี่ตัน เอ็ม แปดสองห้า อยากทราบว่ามีระยะยิงหวังผลเท่าใด ตอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรลงมา สามสิบเจ็ด ปรสหนึ่งร้อยหกมิลลิเมตร สามารถทำลายรถถังได้ทุกชนิด และสามารถเจาะเกราะเหล็ก เจาะเกราะเหล็กกล้าได้หนาเท่าใด ตอบ สิบแปด นิ้ว สามสิบแปด อัตรากระสุนมูลฐานของปรสหนึ่งร้อยหกมิลลิเมตร เอ็ม สี่สิบ เอ็ม สี่สิบ เอ สอง และอัตรากระสุนมูลฐานของปืนชี้เป้าหมาย ขนาด จุดห้าศูนย์ นิ้ว มีจำนวนเท่าใด ตอบ สามสิบต่อสองร้อยยี่สิบ นัด เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หกสิบ มิลลิเมตร สามสิบเก้า อัตราการจัดของหมวดคหกสิบ ประกอบด้วย จุดจุดจุด หมู่ หมู่ละจุดจุดจุดนาย ทั้งหมวดคอมีกำลังพลทั้งสิ้นจุดจุดจุดนาย ตอบ อัตราการจัดของหมวดคหกสิบประกอบด้วยสามหมู่ หมู่ละหกนาย มีกำลังพลทั้งสิ้นยี่สิบสองนาย สี่สิบ ข้อใดไม่ใช่ชนิดของลูกยิงคหกสิบ ตอบ ลูกยิงสองรบ หลักเล็ง เอ็ม สิบ มีวิธีการปักอย่างไร ตอบ ปักห่าง ข้างหน้าปืน ยี่สิบห้า เมตร สี่สิบสอง การตั้งคอปกติควรตั้งกล้องเล็งอย่างไร ตอบ ตั้งมุมทิศศูนย์มิลเลียม เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร สี่สิบสาม ลักษณะทั่วไปของคอขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร ข้อใดกล่าวไว้ไม่ถูกต้อง ข้อปฏิบัติการยิงด้วยมุมสูงคงที่ สี่สิบสี่ กล้องเล็งที่ใช้ประกอบการเล็งกับคอขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร ในปัจจุบันใช้กล้องเล็งแบบใด ตอบ คอ เอ็ม ห้าสาม สี่สิบห้า การตั้งยิง การตั้งเครื่องยิงปกติของคอขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร เมื่อยังไม่ทราบทิศทางยิงที่แน่นอน จะตั้งมา มาตรามุมทิศและมุมสูงเท่าไร ตอบ มุมทิศ สามพันสองร้อย เมตร ผิดหยุด ตอบมุมทิศ สามพันสองร้อย มุมสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อย สี่สิบหก ข้อใดคืออัตรากระสุนมูลฐานของคอขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรที่ถูกต้อง ตอบลูกยิงสังหาร หนึ่งร้อยห้า นัด ลูกยิงควัน สิบเอ็ด นัด ลูกยิงส่องแสง สี่ นัด สี่สิบเจ็ด เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร การแบ่งประเภท ลูกระ การแบ่งประเภท ลูกระเบิดยิงที่ใช้ยิงกับคอขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบ่งออกเป็นสี่ประเภท มีประเภทอะไรบ้าง ตอบลูกยิงซ้อมยิง ลูกยิงฝึกยิง ลูกยิงรบ ลูกยิงฝึกหัดบรรจุ สี่สิบแปด มาตรามุมทิศส่วนใหญ่จะ มาตรามุมทิศส่วนใหญ่และมาตรามุมทิศส่วนย่อย สีแดงมีไว้ใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร ตอบเพื่อวางพื้นยิง สี่สิบเก้า ความเร็วในการลากจูงบนถนนควรใช้ความเร็วไม่เกินเท่าไหร่ ตอบ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้าสิบ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการตั้งคอ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรปกติ ตอบตั้ง มาตั้งมาตรามุมทิศ ตั้งมาตรามุมสูง ปรับบอร์ดระดับทางสูง ปรับบอร์ดระดับแก้เอียง ปรับเส้นเล็ง